สวัสดีครับ เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามกันต่อเนาะสำหรับแนวทางนะครับฮานอยวันที่หกเดือนแปดพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ แนวทางนะครับก็เป็นการคิดและการคำนวณนะครับนำผลที่ออกมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่นจากศูนย์ถึงเก้าคัดให้เหลืออยู่แค่สองตัวนะครับที่มีโอกาส มามากกว่าตัวเลขอื่น ฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยงเพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไร เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขน่าจะเป็นไปได้เท่านั้น ก็ขอให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับก็มาตามมาต่อเนาะสำหรับแนวทางฮานอยนะครับสำหรับเมื่อวานนี้นะครับรอบก็เข้าสองเนาะนะครับ ส่วนวิ่งรูด นะครับก็เข้านะครับแต่ว่าไปเข้า vip นะครับ ส่วนแนวทางในหลุดนะครับผมก็ต้องขอโทษสมาชิก เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับ ครับก็มาตามมาต่อเลยเนาะนะครับวันนี้ก็ ไม่ได้อันเก่าให้ดูนะครับต้องขอโทษด้วยนะครับเพราะว่า บางครั้งนะครับการอัปโหลดคลิปมันช้าก็เลย ตัดอันเก่าออกไปนะครับตัด ผลออกไปนะครับ ถ้าท่านอยากดูท่านก็ไปดูคลิปย้อนหลังได้เนาะนะครับว่ามีตัวไหนบ้าง ครับก็มาดู ฮานอยพิเศษเลยนะครับ ฮานอยพิเศษนะครับวันนี้เลขเด่น เลขเด่นวันนี้ได้ศูนย์กับสอง ครับได้เลขศูนย์กับเลขสอง เจาะไอสามชุดนะครับ ผมเน้นในที่เลขสอง เจาะไปที่สองเก้า สองศูนย์ สองหนึ่ง สามตัวนะครับผมจับไปที่ เก้าสองศูนย์ หรือใครจะขึ้นแต้มลงแต้มก็ได้เนาะนะครับเน้นสองก็ระวัง เลขสามด้วยนะครับ เพราะแนวทางของผมถ้าได้สองกับศูนย์ให้บวกเพิ่มหนึ่งแต้มนะครับระวังเลขสาม ชุดที่เน้นให้ก็คือสองศูนย์นะครับสองศูนย์ก็ขึ้นแต้มลงแต้มก็จะเป็นสามศูนย์หรือสามสองก็ได้นะครับ ครับต่อที่ ฮานอยปกติ วันนี้เลขเด่นนะครับ ได้เลขหนึ่งกับเลขสาม ผมเน้นในที่เลขหนึ่ง นะครับเน้นในที่เลขหนึ่ง จับมาที่ หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า สามตัวผมจับไปที่ สาม หนึ่ง สี่ ตัวที่ผมเน้นให้ก็เน้นที่เลขหนึ่งนะครับหนึ่งก็ระวังเลขเจ็ดด้วยนะครับ จุดที่จับก็คือหนึ่งสี่หนึ่งสี่เจ็ดสี่นะครับ ระวังด้วยเนาะ ครับต่อที่ ฮานอย vip อันนี้เลขเด่นผมให้ที่ เลขสามเลขเก้า กับเลขสามกับเลขเก้า ก็เน้นไปที่ เลขเก้านะครับเจาะให้สามชุดเหมือนกันก็จะเป็นเก้า เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก สามตัวผมจับให้ที่ สามเก้าสี่ เน้นในเลขเก้าระวังเลขหกด้วยนะครับ จุดที่เน้นให้ก็คือเก้าสี่ ครับต่อที่แต้มรวมสามน้อยนะครับ เต็มรวมสามนอยนะครับวันนี้ผมให้รูด สี่กับแปด ครับก็เน้นในที่เลขสี่นะครับเลขเพิ่นก็ สี่สี่ แล้วก็แปดแปด ส่วนชุดวินนะครับชุดวินก็นำเลขเด่นทั้งหมดมารวมกันเนาะ ก็จะเป็น ศูนย์ สอง พิเศษนะครับได้ศูนย์กับสอง ปกติหนึ่ง สาม vip สามเก้า วันนี้เลขเยอะเนาะนะครับ ก็ได้สามเก้า ครับส่วนนี้ผมขอเลือกเฉพาะตัวเน้นละกันเนาะเลขสี่ หรือว่าใครจะเอาเฉพาะตัวที่ผมเน้นก็ได้สอง หนึ่ง เก้าแล้วก็มาสี่ แปดเลยนะครับ ก็ได้ชุดวินหกตัวเนาะวันนี้นะครับ ตัวที่เน้นให้ก็คือเลขสี่ ก็พอในแค่นี้เนาะนะครับส่วนแต้มรวมนะครับตัวรูดนะครับ ท่านสามารถนำไปรูดฮานอยเฉพาะกิจหรือว่าฮานอยกาชาดด้วยก็ได้ หรือจะเอาไป วิ่งรูดนะครับ นอยพัฒนาหรือว่าฮานอยสามัคคีก็ได้นะครับ ครับใครที่รับแนวทางนะครับ ก็แคปเอาไว้นะครับ ครับตอนนี้ก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดีนะครับในวันที่หกเดือนแปดพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็ขอให้โชคดีทุกท่านหยิบจับตัวไหนไปใช้ก็ขอให้เข้าขอให้ถูกนะครับ ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ